สี่ก็มาดูเรื่องสัทธิวิหาริกของพระสารีบุตรเถระหน้าที่เจ็ดสิบแปด หน้าที่เจ็ดสิบแปดนะครับ คือเรื่องราวก็คือ อ่าก็คือมีสัทธิวิหาริกของพระสารีบุตรนั่นแหละ อ่าแต่ว่า พระสารีบุตรให้กรรมฐานเกี่ยวกับ อะไรอสุภะ เขาก็เลยไม่สามารถจะบรรลุอะไรได้เลย ทำไมก็ไม่สามารถให้บรรลุได้ ก็เลยต้องพามาเข้าเฝ้าพระศาสดา อืม มาแปลตรงนี้ก็ได้ ผมจะแปลไปเรื่อยๆเรื่องนี้ไม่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 เยอะเท่าไหร่ จบทันฐานเพนอยู่ ครั้งนั้นสถานพระศาสดานี่วัตวาตรัสแล้ว นางสารีบุตรเถรังกับพระเถระชื่อว่าสารีบุตรนั้นอิติว่า อา อาสยานุสย ญาณังนามะเอตัง ชื่ออ่านว่าอาสยานุสยญาณนั่น แล้วก็ไม่ยาหนุนเข้ามาขอไปอัดชื่ออันว่าอาสยานุสยญาณนั่น แล้วก็ ใส่ เออเราแปลโหติมาก่อนโหติย่อมมี ประธานเสร็จแล้วก็โหติย่อมมี พุทธานังเอวะแก่พระเจ้าทั้งหลายนั่นเที่ยว แล้วก็รวบมาตั้งแต่ปารมิโยปูริตวาทัสสะ สัสสะโลกะธาตุงอุณาเทตวาสพัญยุตังปัตตานังผู้ ยังบารมีทั้งหลายให้เต็มแล้ว แล้วก็ อะไร ยังโลกธาตุยังโลกธาตุ มือหนึ่งให้ บรรลุแล้วแล้วก็บรรลุแล้วซึ่ง ความเป็นแห่งสัพพัญญุตญาณ เชื่อว่าอาสยานุสยญาณนั่นย่อมมีแก่พระเจ้าทั้งหลายนั้นเทียวผู้ยังบารมีทั้งหลายให้เต็มแล้ว ยังโลกธาตุหมื่นหนึ่ง ให้บรรลุขึ้นแล้วบรรลุแล้วอันนี้ ตามปัจจัยของภาวะทิศซึ่งความเป็นแห่งพระสัพพัญญุตญาณอิติดังนี้ แล้วก็ต่อมาอวัตเชนโตทรงลำพึงอยู่อิติว่า เอสาภิกขุอนาภิกษุนั่นปัปปจิโตบวชแล้วกัตระโกลาจากตระกูลไหนนุโข หรือนอแหล่ อ่านว่า ภิกษุนั่นบวชแล้วจากตระกูลไหนหนอแหล่อิติดังนี้ แล้วก็ยตวาทรงทราบแล้วอิติว่าโสภิกขุนภิกษุนั้น ปัปปจิโตบวชแล้วสุวรรณการะกุลาจากตระกูลของบุคคลผู้กระทำซึ่งทองอิติดังนี้โอโรเกนโตทรงตรวจดูอยู่อัตภาเวซึ่งอัตภาพทั้งหลายอติเต อันนี้เป็นวิเศษณะของอัตภาเวนะ ทรงตรวจดูแล้วซึ่งอัตภาพทั้งหลายอันเป็นไปล่วงแล้วไม่ใช่เป็นกาลสัตมีนะเป็นวิเศษณะของอัตภาเว แล้วก็ทิสวาทรงเห็นแล้วอัตตภาวะสตานิซึ่งร้อยแห่งสภาพทั้งหลายปัญจห้าตัสสะภิกขุสะของภิกษุนั้นนิพัตตานิอันบังเกิดแล้วปฏิปาติยาตามลำดับสุวรรณการะกุเลเอวะ ในตระกูลของบุคคลผู้กระทำซึ่งทองนั่นเที่ยวแล้วก็ จินเตตวา ทรงดำริแล้วตัวข้างล่างเลยอิติว่า นี่ แล้วก็ตัวประธานอยู่นี่ รัตตะสุวรรณังเอวะ อันว่า ทองอันมีสีสุขนั่นเที่ยวเป็นตัวประธานคือทรงดำริแล้วว่า อันว่าทองอันมีสีสุขนั่นเที่ยวเป็นตัวประธานนี่อิมินาท่าไรนะอันภิกษุหนุ่มนี้ กรณเตนะผู้กระทำอยู่สุวรรณกรกะกัมมังซึ่งกรรมของบุคคลผู้กระทำซึ่งทอง ทีครตังซึ่งกระนานแล้วก็สามปริวัติตัง อันนี้เป็นเหตุกรรมนะกิจบทเหตุกรรมให้เป็นไปรอบพร้อมแล้ว จินตเนนะด้วยความคิดอิติว่า หากอันว่าเรา กริสามิจะกระทำนี่ปุพานิซึ่งดอกไม้ทั้งหลาย มีอะไรบ้างกนิกาปุพะปทุมะปุพาทีนี้มีดอกกนิกาและดอกปทุมเป็นต้น อิติดังนี้ แล้วก็ อสุภะปฏิกูลกรรมฐานังอันว่า อสุภะปฏิกูลกรรมฐาน นวรติย่อมไม่ควรไม่ใช่ตรงปัจจัยประธานนะนวติเป็นกลุ่มภาคของของเออสุภะปฏิกูลกรรมฐานเนี่ย อ่านว่าอสุภะปฏิกูลกรรมฐานย่อมไม่ควรแก่ภิกษุนี้ แล้วก็มนาปังเอวะ อันนี้ก็โยกกรรมฐานนังเข้ามา กรรมฐานนะว่ากรรมฐานมนาปังเอวะอันยังใจให้เอิบอาบนั่นเที่ยวเป็นตัวประธานและวิสนะตัวประธาน กรรมฐานกรรมฐานะสปายังเป็นกรรมฐานอันเป็นที่สบาย ตัวนี้เป็นวิติกตา เป็นกรรมฐานอันเป็นที่สบายแล้วก็อาสะอยู่นี่อาสะภิกขุสะแก่ภิกษุนั้นแล้วก็โหติกุมภาค โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เมื่อทรงดำริเสร็จแล้วก็เลยนี่อุยโยชตวาส่งไปแล้วเถรังซึ่งมเถระ จินตเนวัจเนนะด้วยพระบัตรอิติว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร นี่ แล้วก็ ตะวังอันว่าเธอดูจากปัสสสิปัสสิสสิตรงนี้ตะวังว่าเธอปัสสิสสิจักเห็น เห็นใคร ภิกขุงซึ่งภิกษุ นี่ แล้วก็รวบมา ติยากรรมฐานังทัตตวาจัตตาโร มาเส กิละมิตัง ดูก่อนสารีบุตรอันว่าเธอจะเห็นซึ่งภิกษุ ผู้อันเธอตยาดูข้างบนผู้อันเธอ ให้แล้วซึ่งกรรมฐาน แล้วก็กิละมิตังให้ลำบากแล้ว กิละมิตังนี่ มีรูปเป็น เหตุกรรมวาจกนะแต่พอดีมันเป็นวิเศษณะของภิกขุงเลย เลยไม่โดนปออะไรถ้าแปลผิด เธอจะเห็นซึ่งภิกษุผู้อันเธอให้แล้วซึ่งกรรมฐานให้ลำบากแล้วสิ้นเดือนทั้งหลายสี่ แล้วก็ปะตั้งก็เป็นสัญลักษณ์ของภิกขุงตะวางไว้หลังผู้บรรลุแล้วอรหัตังซึ่งพระอรหันต์ ปัจฉาพัตเตเอวะในภายหลังแห่งภัตนั้นเทียวอัชชะในวันนี้ ตอนเธอคัจฉะจงไปอิติดังนี้ แล้วก็มาเปตวาเนรมิตแล้วสวนนะ ปทุมังซึ่งดอกปทุมทองจักกะมัตตังมีจักเป็นมาน อิทยาด้วยฤทธิ์ แล้วก็กัตตวาทรงกระทำแล้ว มุจจันตังวิยะให้เป็นลากะว่าลังอยู่ กระทำแล้วให้เป็นลากะว่าลังอยู่ อุตกะพินทูนี้ซึ่ง อะไรซึ่งหยาดแห่งน้ำทั้งหลาย ปัตตหิใจวะจากใบทั้งหลายด้วยนันเทียวนาเลนะจากจากก้านด้วยนี่ก็เป็นตยาปาทนะเพราะเป็นตยพัฒน์แปลว่าจาก ส่วนมุจจันตังวิยะนี่เป็นอุมาวิกติกมะนี่ ก็เอาตั้งแต่ปัตเตหิจนถึง มุจจันตังวิยะเนี่ยอยู่ในเปียวิยะ กระทำแล้วให้เป็นลากะว่าลังอยู่ซึ่งหยาดแห่งน้ำทั้งหลายจากใบทั้งหลายด้วยจากก้านด้วย แล้วก็ วัตวะ ตรัสแล้วเปิดอิติก่อนว่า หันภิกขุดูกรภิกษุหันทะเอาเถิด แล้วก็ตะวัง ดูจากกโรหิตะวังเอาว่าเธออาทยะ ถือเอาแล้ว อิมังปทุมังซึ่งดอกปทุมนี้ แล้วก็ถ้าเป็นตะวาวางไว้แล้ว วาลุกะลาสิมหิบนกองแห่งทราย วิหาระปะจันเตในที่สุดเฉพาะแห่งวิหาร นี้สิตวานั่งแล้วปลังเกนะโดยบัลลังก์สมุขฐานีในที่มีหน้าเฉพาะ ในที่มีหน้าพร้อม แล้วก็กโรหิจงกระทำบริกรรมังซึ่งบริกรรมอิติว่า โลหิโลโลหิตกังโลหิตกังสีแดงสีแดง นี้ก็ได้หรือใช้ภาษาบาลีก็ได้ ดังนี้ ดังนี้ จงกระทำซึ่งบริกรรมว่าโลหิตกังโลหิตกังหรือสีแดงสีแดงดังนี้ดังนี้ ตัสสะภิกขุโนเป็นประโยคอนาทรเมื่อภิกษุนั้น ขันหันตัสสะเอวะรับอยู่นั้นเทียวปทุมังซึ่งดอกปทุมหัตถโตจาก พระสัตถุของพระศาสดาจิตตังอันว่าจิตประสิทธิเริ่มใสแล้วหรือผ่องใสแล้ว โสภิกขุนภิกษุนั้น คันตวาไปแล้ววิหาระปัจจันตังสู่ที่สุดเฉพาะแห่งวิหาร แล้วก็วาลุกังอุสาเปตวายังทรายให้ตั้งขึ้นแล้วให้ไปเป็นเหตุกัดนะ ถ้าแม้พูนแล้วซึ่งทรายรูปมันเป็นนาปี ยังทรายอ่า รูปมัน มันจะมีอาจจะเป็นเน อาจจะเป็นรูป เหตุกัดก็ยังทรายให้ ตั้งขึ้นแล้ว แล้วก็ปฐมะนาลังปเวสตวายังก้านแห่งดอกปทุมให้เข้าไปแล้ว ยังก้านแห่งดอกปทุมให้เข้าไปแล้วในไหนตถะ ก็โยก วาลุกะลาสิมหิ ใน กองแห่งทรายนั้น ยังก้านแห่งดอกปทุมให้เข้าไปแล้วในกองแห่งทรายนั้น แล้วก็นิสินโนนั่งแล้วปลังเกนะโดยบัลลังก์สัมมุเขในที่มีหน้าพร้อม อรภิเริ่มแล้วปริกมังซึ่งบริกรรมอิติว่าโลหิตกังโลหิตกังดังนี้ อัฏฐะครั้งนั้น นี่ นีวรณานิอันว่านิวรณ์ทั้งหลายเป็นตัวประธานอสะภิกขุสะของภิกษุนั้น วิขำพิงสุระงับแล้ว ตังคณังเอวะในขณะนั้นนั่นเทียว อุปจารฌานังอันว่าอุปจารฌานอุปชิเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้น ขึ้นประธานมา ปฐมฌานังยังปฐมฌานนิพพัตตวาให้มันเกิดแล้วตถะนันตรัง ในลำดับแห่งอุปจารฌานนั้น ตะ ตัวนี้โยกอุปจารฌานังข้างหน้ามา แต่ว่าเวลาสัมพันธ์ ทั้งศัพท์นี้มันต้องแยกตถะนันตรังเนี่ยเป็นอาธระในนิพพัตตวาได้เลยยังปฐมฌานให้มันเกิดแล้วใน ระหว่างแห่ง อุปจารฌานนั้นแล้วก็ ปาเปตวานี่ก็ ยังปฐมฌานให้ถึงแล้วยังปฐมฌานให้ถึงแล้วโยกยังมา วัสสีภวัง ซึ่งความเป็นแห่งคุณชาติมีความ แคล่วคล่องวสีคือแคล่วคล่องหรือชำนาญ ยังปฐมฌานมาเป็นตัวการิกรรมนะตัวการิกรรมในปาเปตวายังปฐมฌานให้ ถึงแล้ววสีภวังซึ่งความเป็นแห่งคุณชาติมีความแคล่วคล่อง ปัญจหิ แยกเป็นสองคำปัญจหิอาการิหิโดยอาการทั้งหลายห้า แล้วก็ยถานิสินโนวะผู้นั่งแล้วอย่างไรเทียวปัตตวามาลุแล้วทุริยชานาทินิ ก็ชานานิซึ่งฌานทั้งหลายมีทุริยฌานเป็นต้น แล้วก็ ชานะกีลังกีลันโตนิสีทิ นั่งเล่นอยู่แล้วนั่งเล่นอยู่แล้ว เอากีลันโตนิสีทินะครับนั่งเล่นอยู่แล้ว แล้วก็นาละกีลังเล่นด้วยฌาน
อืม
ชานะกีฬานี่ก็เป็นกิริยาวิเศษณะในกีลันโตกีลันโตก็เป็นอภันตรกิริยาในนิสิทธินั่งเล่นอยู่แล้วเล่นด้วยฌาน จตุตถฌานเนในจตุตฌานวสีภูเตอันมีความแคล่วคล่องเป็นแล้วตถาคตศาสดายตวาทรงทราบแล้วชานานังอุปนะภวังซึ่งความแห่งฌานทั้งหลาย เกิดแล้ว ทรงทราบแล้วซึ่งความแห่งฌานทั้งหลายเกิดแล้วตัสสะภิกขุสะแก่ภิกษุนั้น แล้วก็โอโรเกนโตทรงตรวจดูอยู่อิติว่า เอสะภิกขุนภิกษุนั่นสกิจสตินุโขจะกาดหรือนแล อุตริงวิเสสังนิพัตเตตุงเพื่อยังคุณวิเศษอันยิ่งให้เกิดขึ้น จักอาจหรือน้อแลเพื่อยังคุณวิเศษอันยิ่งให้บังเกิด ธรรมตายะตามธรรมดาอัตโนของตนอิติดังนี้ ยัตวาทรงทราบแล้วอิติว่าเอสะภิกขุนะภิกษุนั่นนาสกิสติจักไม่อาจอิติดังนี้ อธิตหิทรงอธิษฐานแล้วอิติว่าตังปทุมังว่าดอกปทุมนั้นมิรายตุจง เหี่ยวอิติดังนี้ตั้งปทุมังว่าดอกปทุมนั้นมิรายันตัง <coughs> เหี่ยวอยู่ กาละวันนังเป็นดอกมีสีดำ อโหสิได้เป็นแล้ว แล้วก็หัตเถหิ มัตถิตะปทุมังวิยะ ราวกับอันว่าดอกปทุมอันบุคคลขยี้แล้วด้วยมือทั้งหลาย ราวกับอันว่าดอกปทุมอยู่นี่ อันบุคคลขยี้แล้วมัตถิตะแปลว่าขยี้ ราวกับอันว่าดอกปทุมอันบุคคลขยี้แล้วด้วยมือทั้งหลาย โสภิกขุนภิกษุนั้นอุทายะออกแล้วชานาจากฌาน โรเกตวาแลดูแล้วตังปทุมังซึ่งดอกปทุมนั้น แล้วก็นี่ปัสสิข้างล่างบรรทัดที่สี่เห็นแล้ว อนิจจลักขณังซึ่งอนัตอนิจซึ่งอนิจจลักษณะ แล้วก็ใส่มนสิกาเลนะก็ได้มนสิ กาเลนะด้วยมนสิการ อิติว่า ประธานคือตัวนี้อีทางปทุมัง อันว่าดอกปทุมนี้ เป็นตัวประธานนะ แล้วก็ชรายะปหตัง อัญชรากระทบแล้ว ตะตัวนี้คือตะปัจจัยแปลงตะต่อต่อเป็นตะต่อเป็นตะ อันว่าดอกปทุมนี้อัญชรากระทบแล้ว ปัญญายติ ย่อมปรากฏ กิงนุโขหรือนั่นแหละ แล้วก็ประโยคต่อมาประโยคลักษณะเอาอุปาทินเกปินี่เป็นลักษณะนาม แม้คันเมื่ออุปาทินกะสังขารใส่สังขารเข้าไปให้มันด้วย แม้คันเมื่ออุปาทินกะสังขาร แล้วก็ชรายะอัญชราอภิปุยมานีครอบงำอยู่เอวังอย่างนี้ประโยคลักษณะที่มีรูปเป็นกรรมวาจก ขันแม้คันเมื่ออุปาทินกะสังขารอัญชราครอบงำอยู่อย่างนี้ แล้วก็คาถานามะเชื่อนวาจาเป็นเครื่องกล่าวเป็นตัวประธานอุปาทินเก ในอุปาทินกะสังขารนัตถิย่อมไม่มี หิเพราะว่าชรานพระอันว่าชรา อภิภวิสติจัก ครอบงำอีทั้งปีกยกอุปาทินกังซึ่งอุปาทินกะสังขารแม้นี้ อิติดังนี้ปณะก็ตัสมิงกยกอนิจจลักขณีเป็นประโยคลักษณะคันเมื่ออนิจจลักษณะนั้น อ่าเตนะภิกขุนาอันภิกษุนั้นทิเถเห็นแล้ว ทิเถเป็นลักษณะกิริยาครั้นเมื่ออนิจจลักษณะนั้นอันภิกษุนั้นเห็นแล้ว ทุกขลักขณังจะอันว่าทุกขลักษณะด้วย อนัตตลักขณังจะอันว่าอนัตตลักษณะด้วยทิฏฐังเอวะ เป็นลักษณะอันภิกษุนั้นเห็นแล้วนั่นเทียวโหติย่อมเป็นมีประธานสองตัวครบจะส่วนที่ถังพิวตาในโหติ โยกตมาประธานคือตโยภวาอนุภพทั้งหลายสาม แล้วก็อธิตาวิยะแปลเป็น วิกติกตาอุมาวิกติกตา อันว่าภพทั้งหลายสามตัวประธานอาทิตาวิยะจะ เป็นราวกับว่าอันไฟติดทั่วแล้วด้วย กันเถพัทธกุณปังวิยะจะ เป็นราวกับว่าซากศพ กุณปะแปลว่าซากศพเป็นราวกับเป็นราวกับว่าซากศพ อาบุคคลผูกแล้วที่คอ ด้วย เสร็จแล้วนะเสวตวามารับ อุปมาวิกตาสองตัวนั้นก่อนหุตวาเป็น คืออาทิตาเนี่ยก็เป็นอุมาวิกติกตาในหุตวาส่วนพัทธพัทธกุณปังก็เป็นอุมาวิกตาในหุตวา เป็นราวกับว่าอันไฟติดทั่วแล้วด้วยเป็นราวกับว่าซากศพอันบุคคลผูกแล้วที่คอด้วยเป็นแล้วว่าขายยิงสุแปลทีหลังเกิดแล้วหรือปรากฏแล้วเอาแปลว่าปรากฏแล้วกันขายขายยิงสุปรากฏแล้วตัสสะภิกขุโนหรือภิกขุสะแก่ภิกษุนั้น ตัสมิงกเนในขณะนั้นนี่กุมารกาอันว่า เด็กน้อยทั้งหลายนี่โอตติตวาข้ามลงแล้วเอกังสรังสู่สะหนึ่งอวิทุเรในที่อันไม่ไกลตัสสะภิกขุโนแห่งภิกษุนั้น แล้วก็พานชิตวาหักแล้วกุมุทานิซึ่งดอกโกมุททั้งหลายโกโรสิย่อมกระทำราสิงให้เป็นกองเป็นวิกติกรรมะย่อมกระทำให้เป็นกองทะเลบนบกโสภิกขุนะภิกษุนั้นโอโลเกสุโอโลเกสิแลดูแล้วกุมุทานิซึ่งดอกโกมุททั้งหลายทะเลจะบนบกด้วย ชะเลจะในน้ำด้วย อัฏฐะครั้งนั้นนี่กุมุทานิอันว่าดอกโกมุททั้งหลาย ชะเลในน้ำ แล้วก็อภิ รูปานิอุตกังขอไปแปลตัวนี้ก่อน อันว่าดอกโกมุททั้งหลายในน้ำอภิ รูปังเป็นดอกไม้มีรูปงาม อันนี้แปลเป็นวิกตาตัวแรกเป็นดอกไม้มีรูปงาม เป็นวิกตาในแล้วเราใส่หุตวามาตรงนี้ตัวหนึ่ง เป็นดอกไม้มีรูปงามแล้วก็อุตกังปักครันตานิ วิยะ เป็นราวกับว่าหลังอยู่ซึ่งน้ำเป็น แล้วก็อุปัตหิงสุปรากฏแล้วอาสะภิกขุโนแก่ภิกษุนั้น ธนาภิรูปาตัวนี้จะเป็นวิกตาในหุตวาแต่ปักขรันตานิมันอยู่ในวิยะเราจะเพิ่มอุมาด้วยอุมาวิกตาในหุตวา คือถ้าไม่มีวิยะถ้าไม่มีวิยะ วิยะตัวนี้ไม่มีจะเป็น เป็นวิกฤตตาธรรมดาแต่เวลาบอกตัวนี้ คืออุตกังอวุตกรรมะในปกรันตานิปกรันตานิอุปมาวิกฤตาใน อุตวะ สวิยะมีตัวเดียววิยะสัพอุมาโชตกะกับอุตกังปกรันตานิ ถามว่าดอกกมุตทั้งหลายในน้ำเป็นดอกไม้มีรูปงามเป็นลากว่าลังอยู่ซึ่งน้ำเป็นปรากฏแล้วแก่ภิกษุนั้น อิตรานิกุมุทานิอันว่าดอกกมุตทั้งหลายเหล่านอกนี้ปริมิลาตานิเหี่ยวรอบแล้ว อัคคัคเคสุที่ปลายและปลายทั้งหลาย โสภิกขุภิกษุนั้น แล้วก็อัตสะได้เห็นแล้ว ลักขณานี้ซึ่งลักษณะทั้งหลายอนิจจลักขณานี้มีอนิจจลักษณะเป็นต้น สุถุตรังด้วยดีกว่าอิติว่า อัตสะเป็นตัวอิติว่า ชรานวชราปหารตินี่กระทบอยู่ อุปาทินกังซึ่งอนุปาทินกังซึ่งอนุปาทินกะสังขารเอวังอย่างนี้ แล้วก็ จะขึ้นมาทานมาใหม่ก็ได้ชรานพราอันว่าชราณปหาริสติจะไม่กระทบ อุปาทินกังซึ่งอุปาทินกะสังขารกิ่ง อย่างไร อิติดังนี้ ปฐานพระสัตดายตวาทรงทราบแล้วอิติว่า กรรมฐานังขอใบอิทานิในการนี้กรรมฐานังว่า กรรมฐานอิมิสะภิกขุสะของภิกษุนี้ ปากตีภูตังเป็นกรรมฐาน มีปรากฏเป็นแล้ว มีตัวนี้มีแปลว่ามีด้วยมาลงอีของตถาสัตว์ อันว่ากรรมฐานของภิกษุนี้เป็นกรรมฐานมีปรากฏเป็นแล้วแต่คุมภาคจริงคือ หัวติ ย่อมเป็น ดังนี้ นิสินโกวะทรงประทับนั่งแล้วเทียวในคันในพระคันตุกดีทรงเปล่งแล้วซึ่งโอภาสังซึ่งพระรัศมีโสโอภาโสว่าพระรัศมีนั้นปริกระทบแล้วกระทบนายเตะหน้ากระทบแล้วมุขังซึ่งหน้า ภาษาภิกขุสะของภิกษุนั้นอาถะครั้งนั้น อาสะภิกขุโนเมื่อภิกษุนั้นเป็นประโยคนาทรโอโรเกนตสะ แลดูอยู่อิติว่าเอตังกรณังอมเหตุนั่นกิงนุโขอะไรหนอแลอิติดังนี้ สถานพระสัตดาอาคันตวาเสด็จมาแล้วแล้วก็สมุเขทิโตวิยะเป็นลากว่าประทับยืนอยู่แล้วในที่มีหน้าพร้อมอโหสิได้เป็นแล้ว โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้น อุทยะลุกขึ้นแล้วปะคันหิประคองแล้วอัญชลิงซึ่งอัญชลีอัฏฐครั้งนั้นสถานพระสัตดาสารเกตวา ทรงกำหนดแล้วสปายังซึ่งสปายะ อัสสะ ภิกขุโนแก่ภิกษุนั้น ทรงกำหนดแล้ว ซึ่งอะไรซึ่งความสบายหรือซึ่งทำมันเป็นสัปปายะ อ่าซึ่งความสัปปายะ อัสสะภิกขุโนแก่ภิกษุนั้นแล้วก็อาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งคาถานี้ว่า อันนี้เป็นช้านิดนึง สองสามนาทีก็จบแล้วอันนี้ก็คืออุจฉินทะ มันลงหิลงหิก็คือตะวังอมเธออุจฉินทะจงตัด อันนี้มีอะไรสิเนหัง ซึ่งความรัก หรือซึ่งความเยื่อใย ว่าเธอจงตัดซึ่งความเยื่อใย อัตโน ของตน แล้วก็กุมุทังสารทิกังปานินา วะที่อยู่หลังสารทิกังตัวนี้คืออีวะดึงออกมาเป็นอีวะ แล้วก็ไม่มีตัวประธานใส่ปุคโลเข้ามา แล้วก็กริยาในประโยคนี้มีทุยาได้มีกริยามลักก็ใส่ เอาธาตุตัวหลักมาประกอบเป็นอันตปัจจัยก็อุ ฉินทันโต ก็เพียงดัง อันว่าบุคคล ตัดอยู่ ซึ่งดอกโกมุตดอกโกมุตก็คือดอกบัวล่ะตัดอยู่ซึ่งดอกโกมุตแล้วก็สารทิการตัวนี้แปลว่าอันเกิดแล้วในสารทการ ลงนิกะปัจจัยตรงข้างหลังเนี่ยใช้แทนคำว่าเกิดแล้วอันเกิดแล้วในสารสารทการปาณินาด้วยฝ่ามือ อีกครั้งหนึ่งอันว่าเธอจงตัดซึ่งความเยื่อใยของตนเพียงดังอันว่าบุคคล ตัดอยู่หรือเด็ดอยู่ ซึ่งดอกโกมุตอันเกิดแล้วในสารทการด้วยฝ่ามือ คือสมทัศน์นี้หนึ่งประโยค มีอุมา อยู่ในประโยคข้างบน แต่ที่สำคัญคือสองประโยคท้าย อันนี้ถ้าพลาดคือโดนปอ ระวังอันว่าเธอนี่ พลูหายะนี่พลูหายะนี่คือนัยยะปัจจัยนะนัยยะปัจจัยของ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 อะไรของเหตุกตุวจก แปลงมามาจากพลูธาตุพลูธาตุ พลูหธาตุเข้าไปพลูหธาตุ แล้วก็ นัยยะปัจจัยของเหตุกัดมันลงหิโลผิก็เลยเป็นพลูหยะฉะนั้นเวลาขึ้นมาทางตะวันว่าเธอ ฉะนั้นเป็นนัยยะมันเป็นเหตุกัดก็ต้องสติมัคคังนี่เป็นการิตกรรมะ อันว่าเธอสติมัคคังเอวะยังหนทางแห่งความสงบนั่นเที่ยวยังหนทางแห่งความสงบนั่นเที่ยวครูหยะจงให้ อะไรให้เจริญ แล้วก็ประโยคต่อมานิพพานังเป็นตัวประธานอันว่าพระนิพพานสุกเตนะอันพระสุคตเทติตังแสดงแล้วอิติดังนี้ ฉะนั้นประโยคนี้เป็นเหตุกัดขึ้นตะวังมีคำแปลว่าให้ ส่วนประโยคข้างล่างนี้เป็นกรรมวาจกนิพพานังเป็นตัวประธานเทสตังเป็นตะปัจจัยเป็นกรรมวาจกแล้วแกอัดนิดนึงอธิบายว่า ตุมเหตะวังว่าเธอจินทะจงตัด อรหันตมัคเคนะด้วยอรหันตมัคกระจกอิติดังนี้นี่ก็ลงหิโลผิเหลือแค่จินทะ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาพระท้าใส่บทว่าอุจฉินทะดังนี้ แล้วก็อธิบายว่า อันนี้แก้ตัววิเศษณะก็แปลไปได้เลยนิพพตังอันมันเกิดแล้ว สรทกาเลในสรทการก็จบดังนี้แห่งบทว่าสาระทิกังดังนี้ นิปตังก็เป็นวิเศษณะของกุมิกุมุทังในคาถา พระบทตั้งเป็นวิเศษณะของกุมุทังในคาถา ตั้งอาจอีกอัตถวาดว่า อันนี้ อันนี้มันแปลในคาถาแปลว่ายังนะฉะนั้นมาแก้ตรงนี้ก็แปลว่ายังเลยอัตถวาดว่ามัคคังยังหนทาง อัฏฐังคิกังอันมีองค์แปดแล้วก็นิพพานคามิงก็แปลว่าอันยังสัตว์ให้ถึงซึ่งนิพพาน เพราะว่านี่คือนีปัจจัย นีปัจจัยเป็นสาระอื่นเป็นที่เป็นเครื่องไม่ได้ฉะนั้นแปลตามปกติคือยังหนทางมีองค์แปดอันยังสัตว์ให้ถึงซึ่งนิพพานก็จบดังนี้ บรรทัดสายบทว่าสติมัคคังดังนี้ คือนิพพานคามิงก็ดีอัฏฐังคิกังก็ดีเป็นสินะของมัคคัง มัคคังตัวนี้ก็จะเป็นการิตกรรมะใน พรูหยะในคาถา ดังอัดหมายอัตถวาดว่า วัทยะ จงให้เจริญ ฉะนั้นตรงนี้ต้องมีคำว่าให้นะแปลว่าจงให้เจริญก็จบดังนี้ ให้บทว่าพรูหยะดังนี้เวลาสัมพันธ์ก็ สัมพันธ์บทตั้งอะไรเข้าอัตถอะไรเรียบร้อยแล้ววัทยะตัวนี้ก็เป็น อาขยาตบทไม่ใช่ อาขยาตบทเหตุกัตตุวาจกของตวัง เวลาสัมพันธ์ก็ดูดีๆแต่ว่าแปลคงไม่ไม่พลาด มีคำแปลว่าให้ด้วย ของอะไรตะวังที่อยู่ในคาถานั่นเอง แล้วก็ดังนี้ให้บทว่าพรยะดังนี้ก็จบสุดท้ายอัตถวาทว่าหิเพราะว่านิพพานังอันว่าพระนิพพานสุกเตนะอันพระสุคตเทติตังแสดงแล้วเป็นกรรม ตัสมาเบนั้นนี่สุดท้ายนี่ยังมีอย่าลืมจะมันอย่ามาพลาดสุดท้ายแล้วกันแต่ว่าเธอมัคคัง ยังหนทางตัสสะนิพพานัสสะแห่งนิพพานนั้นภาเวหิ จงให้เจริญ อิติดังนี้อันนี้ก็เป็นเหตุกัดปัทัสสะบทว่านิพพานังดังนี้ คือเหมือนไม่ไม่ยาก แต่มีวาจก <coughs> คือเหตุกัด เหตุกัดนี่ก็กรรมฉะนั้น เวลาแปลเกี่ยวกับภาคดูดีๆก่อน ว่า มันลงอะไรปัจจัยที่บ่งบอกวาจก มองออกหรือไม่ ลงเนเห็นไหมลงเนมาจากภูธาตุ วาระอุเป็นโอเป็นอวะลงเนมาเลยทีฆะต้นธาตุเป็นอาก็เป็นภาเว หิปัญจมี นี่เป็นวัทยะ <coughs> ยะมาจากไหนต้องสังเกตดีๆ มันยะของนัยยะปัจจัยในเหตุกัดหรือเปล่า ฉะนั้นต้องสังเกตดีๆด้วยโอเคครับเอาเท่านี้